ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยจะสวนเลยนะ
เอาค่อยทายของค่อยไดค่อยทายของค่อย
กูละเบื่อ
มันกล้องเบอร์กล้องไม่ใช่ค่อยสวัสดีเลยบ่จ๊ะไม่ค่อยสวัสดีแน่ครับ สวัสดีครับเน่เอ็เลยจ้ะ
มาแบบป่องๆเลยอะ
มันละบอกภาษาเอ้ยกับเรียกเปียงเปาะมีใดเอาว่าเป็นคนไทย เอาบ่รู้สัจเจ้าเอาเมื่อกี้มันบอกโซเดียวซื้อๆ
อ่ะงั้นก็ไม่เป็นไร
เอา
ไม่เป็นไร
เปาะกระกึกจึกเห็นเลยจ้ะเรียกบอกเขาก็ไม่รู้เรื่องนี้
ย่างหมู
มา ไม่ได้จะด้วยจะด้วยปอกกึ่งไก่บัตรเปลยได้เอากินข้าวภาษาภาษาเขาว่ากินข้าวภาษาสุขไว้เลย
โอ้ย ภาษาโซ่เขาเรียกว่าจาด้วย
จะด้วยน่าเห็นบ่
จาด้วย เออจ้าด้วย
มันเบา เออค่อยเบาค่อยก็เบามันภาษาไทยนะมันเบาสูตรเดียวเมื่อกี้นะ
ถ้ากินน้ำก็ว่างอดเด้อ
วัดเด้อ
งอดเด้อ
วัดเด้อจะด้วย
เออ
คนไหนกบ
เออ
ปอกเกลือเกลือ
โอ้ยยังอย่าลายเป็นลายบ่ฮู้จักภาษาก็จะว่าโอ้ย
เออ
คนฮู้จักภาษาเด้อฮู้จักภาษาเด้อ
เอานะเอาเอาไทยไทยกินเหรอ แล้วไทยกินเหรอวะอ่ะกินเหรอวะมาไทยกันมา
ถ่ายอยู่เนาะ อะอาทิตย์ปล่อยแล้วไป
สวัสดีนะบอ
อืมมามากินข้าวเด้อ
ครับ
FC เด้อจะถือสาตากับน้าแตเด้อ
โอ้ยของขี้ค้านถือแล้ว
นะ
มันหนัก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
มันเดี๋ยวมันหนักมือ
อ๋อเมื่อกี้มันคือแจ้งมากคือมันนี่เจ้าแจ้งแล้วมันเป็นดีอยู่นี่
อืม อร่อยมาก ๆ เลย ตาชอบมันๆนะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อปล่อยพี่ลำไพ่เอิ้นเอิ้นหาพี่น้องจังหวัดใช่ไหมโอ้คนยังมาไทยไทยแต่เอาเมียเจ้าของมานี่เจ้าของก็บ่มีมานี่เอาเจ้าเอาเจ้าน้ำบ่
บอ
โอ้หากเมียก็ได้ไทยเมียผู้เดียวอู้คือรีวิว <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเอาเอาอยู่บ่เอาครูเนาะ
เอามันเออ
อ่านี่นะน่ะมันก็ได้สองคน การน้ำห้อนอันนี้การเริ่มแล้วละเริ่มแล้วละบ่ได้ค่อยได้ใช้งานต้มไปตอนเที่ยง
ตัวการ์ด
เอาขึ้นไปไหมเอาขึ้นไปไว้นี่ก็หกหนีเด้เอาไว้นี่ก่อนเราจะไปล่างอยู่โอ้ยจะเป็นเพิ่นมักเฮา
จมพร้อมเนาะ
เฮ้ยไปช่วยใจเลยช่วยใจเลยไอ้ยงใจจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมันจะหอยเลยจะหอยเลยจะหอยเลยหัวใจตึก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 อยู่นี่ไปไปเลยเงินบ่ตึงตึงทงมาตึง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 ไปรอรอรอหาจากก่อนไม่ต้องลงมา นั่นโอ้โหเริ่มศูนย์แล้ว
บ่มีหม่องนั่ง
ฮะ
บ่มีหม่องนั่ง
มีอยู่
มันเต็มแล้วผ้าขาวเต็มแล้ว
อืมอันนี้เว้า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 ขวัญอ่อนเจ้าของเด้นี่เว้าเว้าเจ้าของเจ้าของเนี่ยเจ้าของก็ให้เลยวันนี้บ่บ่เขาบ่เอิ้นกินข้าววันนี้ให้ตึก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 นั่นล่ะเขาจะเงินเฮ็ดอันนี้ก่อนมีบุญเขาตาเขาประดับดิน
เป็นไงจังเลย
อืม
จัง
แซ่บ
โอ้ยจะมันเป็นเฮาเป็นจะเป็นเป็นเฮาเก่งเออก็อึ้งอึ้งอึ้งอยู่หั่น
โอ๊ยโอ๊ยพี่ประตูเนี่ยเด้อ
เอ๊ะ
อืม
ใส่ไปหนามันก็สิ
มีการปิ้งปลาทูอีก
วิ่งไว้ซ้ำมีไฟ
โอ้
โอ้ยว่าซั่นบ่ปิ้งหมูแจ่วตำแตง ลวกผักกะให้ผักกาดบ่ผักกะหล่ำผักกะหล่ำผักติ้วเจ้ามาได้ไสผักติ้ว
ผักกะหล่ำ ผักเมก
ผักเม็กอยู่ไส
โอ้
ของข่อยปลูกอยู่ในหันเด้อ
ย
อื
โบเจ้าพักเมฆพักติว
ม อันนี้พ่อ
สมพอยังบ่มีเมียนำเขาบ่จักพักเมฆพักติว
อันนี้แม่ โอ้ยโอ้เขาบ่ได้เอาผักติ้วไปสอบเข้าโรงเรียนเด้อบ่ทันได้บ่ทันได้หาเรื่อง เอาหมู่วะมื้อนี้เบิดไปปลาขอดเจ้าปลาขอนเบิดไป
นะ บ่เบิด แต่มันบ่เข้าแต่มันบ่เข้าตุ่ม
มันคาปลาหญ้า เอาเอางัวไปเลี้ยงแล้วมื้อนี้ตกลงกันว่าเราสิเฮ็ดลานตากข้าวแม่นบ่หรือเราบ่เฮ็ดเดี๋ยวใกล้มื้อซะก่อน
เอาอันสัญญาว่าจังได
ก็จั่งว่าข้อยสิไปตัด
เออ ถูกต้อง
แต่ว่าเมื่อวานนี่ข้อยบ่ย้ายงัวเพราะว่าข้อยสิข้อยขี้คร้านไปย้ายงัวข้อยก็เลยตัดหญ้ารถหนึ่ง
เออ
อือข้อยก็เลยบ่มีเวลาไปไปอั่นเฮ็ดเดี๋ยวข้อยสิเปลี่ยนใบ ที่แรกว่าสิไลฟ์สดแล้วๆก็สิไปตัดหญ้าสวนหวาย
นะ
อืมความคิดข้อยดีดีข้อยแก้ปัญหาเรื่องท่อแตกได้แล้วข้อยออนซอนความคิดข้อยไปซื้อสายยางดำมาบัดนี้ ปล่อยไปแล้วก็เอาเข็มไปเจาะบัดนี้สำบายเออ
แล้วหัวนี่ก็ว่า
หือ
แล้วหัวนี่
อย่างนั้น
ความคิดเหลินๆ
ความคิดเลยเลย
แต่ว่าพอเพิ่นเห็นมาแล้วระหว่างพอเห็นมาก่อนแล้วอัน
ความคิดเล่นๆดิเออแต่เฮ็ดมาแล้วติแต่กูจะเป็นพ่อมึงเลยว่าอย่างนั้นเออ ธรรมดา ธรรมดา
เอาเข็มจอมาให้แห้งแล้วก็เอามีดใจ
เออ
อืม
พอเอาเอาเอาเข็มเจาะมันก็หยดลงมาคือใส่น้ำเกลือนี่ละหยดหน่อยหน่อยเอามีดปาดมันก็หยดได้หลาย
อืมยศมันยศน้อย
เออ
อืม ระหว่างระหว่างพ่อกับลูกไผสิสู้ลูกได้
อืม
ลูก ลูกประประสบการณ์เรื่องต่อท่อเยอะแยะหัวหัวเหยียบแตกแน่บ่แตกแน่
มันจะได้ฆ่ากัน
ยางมันใช้เตะเลย
อือฮึ
มันจะได้ฆ่ากันย้อนท่อแตกกันเพราะวันนั้น แต่ก็อยากปล่อยงัวเขา
บ่ขากันดอกขาก็ขาแต่งัวแล้วเขา
โอ้แสดงว่ามื้อนี้เขาไปเกี่ยวเขาพุ่นแน่นอน
เขาใส่ซอยจุ
แสดงว่ามันอันนั้น เขาหาอันรถเกี่ยวเขาบ่ได้เลยใส่คนเกี่ยวเอาเขาเจ้าเขาเจ้า
แล้วเขาจะเรียนอยู่บอก
อืม
ของแม่นั่น
เขาจะไปเกี่ยวเขาได้นี่
อืม
รถเกี่ยวเขาปีนี้งานเขาหลายหลายพี่น้องเอ้ย
มันสำบายเนาะมันสำบายมันมันประหยัดพร้อมมันประหยัดพร้อม
แต่ว่า แต่ว่ามันหักอันนั้นคนก็ออกหลายเลยออกรถอืม
เกี่ยวเขา
ไปทั้งทงอืมเห็นแต่รถเกี่ยวเขา
อ้าวมื้อเช้านี่
เมื่อเช้านี่แจ้งแจ้ง
บ่จักเขาเดี๋ยวข่าวมาใส่ว่า อัน
บอกให้มันดีบอกให้มันดีบอกให้มันดีถ่ายคลิปอยู่
ถ้าออกรถเกี่ยวข้าวนี่มาเกี่ยวข้าวเด้อว่ะ
เพราะเหรอ
ว่าพอจะออกรถออกรถเกี่ยวข้าว
เจ้าฝันบ่
เขาถามมื้อเช้านี่เขาไปในบ้านมื้อเช้าเขาถาม
เออว่ะ
อืมงงทีบเลยงงบ่คิดบ่ฝันจักเทื่อดอก
ภาษาเขาถามมาสิ
อืมภาษาเขาถามซื่อๆ
มันจะเป็นหยัง
อืม
แล้วได้พี่น้องได้มากินข้าวนำกันเด้อโอ้ยขันท้ายอยู่นี่ก็สิเบิดแล้วล่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
หม้องที่ไปซื้อข้าวก่ำนั่นล่ะ
บายบายบายเอาไหมเอาไหมเอาไหมค่อยๆเว้าบ่
ครับ ขอบคุณนะครับ แค่นี้นะครับ